หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ต้องบอกว่าในช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีการติดขัดไม่ได้ดั่งใจและที่สำคัญมีความทุกข์ใจอย่างยิ่งในเรื่องของการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่มันดูติดขัดไปซะหมดแต่อย่าลืมค่ะว่าในทุกปัญหานั้นมันมีทางออกค่ะขอเพียงแค่เรานั้นหนักแน่นมั่นคงและไม่ไหวหวั่นกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นการงานของคุณมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสิ่งต่างๆที่เราทำนั้นมันก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะว่าในหลายๆครั้งเราอาจจะต้องเดินคนเดียวในหลายๆครั้งเราอาจจะต้องลุยคนเดียวแต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในศักยภาพของคุณแล้วแล้วก็โปรดจงทิ้งตัวตนที่เราเคยมีเคยเป็นเราเพียงแค่พัฒนาตัวเองและเรียนรู้สิ่งที่เรานั้นจะต้องพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในหลายๆครั้งเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองที่แท้จริงฉะนั้นคุณเพียงแค่โฟกัสสิ่งที่คุณต้องทำโฟกัสในงานที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จ ศักยภาพอะไรดึงออกมาให้หมดอะไรที่มันจะเป็น สิ่งสำคัญในการใช้ในเรื่องนั้นๆแค่เพียงคุณสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาบนพื้นฐานของตัวคุณเองถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันไม่สำเร็จโปรดจงเชื่อได้เลยค่ะว่าคุณเป็นคนสำเร็จแน่นอนคนสำเร็จนั้นไม่ได้เป็นใครที่ไหนแต่เป็นตัวของคุณเองเท่านั้น คนที่คุณรู้จักค่ะคนนั้นอยู่ข้างในตัวคุณค่ะ ขอเพียงแค่กล้าที่จะทิ้งตัวตนในปัจจุบันและสร้างตัวตนใหม่ที่คุณต้องการ เป้าหมายทั้งหมดที่คุณอยากได้สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนขอยืนยันค่ะถ้าหากว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้กันนะคะ